สวัสดีครับผม วันนี้พบผมเช่นเคยนะครับ ช่องเชฟส่งนะครับผม เข้าครัวง่ายๆเนาะสไตล์เชฟส่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแกงผำนะครับผม ผำมารู้จักผำกันหน่อยเนาะ ผำลักษณะของมันนะครับ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเหมือนกับเม็ดทรายอ่ะแต่สีของมันออกเขียวนะครับ เขียวเข้มเลยนะ เขียวเข้มอย่างนี้แสดงว่ามีคลอโรฟิลเยอะนะครับผม แล้วก็มีวิตามินอ ีเนาะ เขาบอกว่า บางคนก็เรียกว่า ไข่น้ำนะครับบางคนก็เรียกว่าไข่ผำแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ แต่ทางเหนือเขาพวกชาวเขาก็จะเลี้ยงกันนะครับ ผำมันจะอยู่น้ำนิ่งนะครับผมน้ำใสนิ่งนะครับ จะไม่ ไอ พวกสารตกค้างอย่างเช่น ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนี่โดนไม่ได้เลยนะครับผำจะตายนะครับผม เนาะผมแกงเราต้องคั่วนี่ก่อนนะ หมูไปก่อน กับพริกแกงนะครับพริกแกงก็ธรรมดาเนี่ยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเงี้ยครับ คั่วให้หมูสุกก่อนเนาะเพราะผำนี่มันจะสุกไวนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับผม มหาวิทยาลัยเกษตรวิจัยแล้วว่า ผำนี่จะมีโปรตีนถึง 20% นะครับ มีสูงมากทีเดียวนะครับ พืชบางอย่างยังไม่ถึงเลยนะครับผม เนาะ แล้วก็มันสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ ได้ด้วยนะครับผม รวมทั้งคนที่มีปัญหาโลหิตจางนะครับกินผำพวกนี้สามารถป้องกันได้นะครับผม แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เวลาล้างผำนะครับ ใช้ กระชอนถี่ๆนะครับผม แล้วก็เอาน้ำให้มันสะเด็ด เพราะตัวมันถ้ามีน้ำขังอยู่มันจะแฉะๆนะครับ เพราะว่าผำนี่มันชอบความสะอาดขนาดไหน ถ้า เขามีเล่าว่าถ้าพวก เขาจะห้ามผู้หญิงลงในบ่อมันด้วยนะฮะ พวกชาวเขาเขาถือขนาดนั้น <laughs> แต่ผมว่ามันอยู่ที่การดูแลนะเนาะ อร่อยนะครับมันเอกลักษณ์ของมันจริงๆพวกผำ กลิ่นของมันเนี่ย เวลาเรากินนะกุ๊กกุ๊กนะ โดนเหมือนกับโดนเม็ด รอให้หมูสุกสักหน่อยแล้วก็ใส่นี่เข้าไป ใส่ปลาร้าไปหน่อยนะครับผม หมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ผำลงไปเลยนะครับผม พวกพืชที่มีสีเขียวอย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะมีวิตามินเอสูงด้วยนะ จะดูแลสายตาอย่างเงี้ยครับ คม จืดไปหน่อยนะครับผม ใส่น้ำปลาไปประมาณ ช้อนโต๊ะนะครับผม ตัวของผำนะครับมันจะมีมันของมันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว อร่อยนะครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ได้ทั้งประโยชน์ ได้ทั้งคุณค่าทางอาหาร นะ ครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้เมนูของ แกงหมูใส่ไข่ผำนั่นนะครับผม กลิ่นผำนะครับก็ฟุ้งกระจายเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมด้วยดีมาตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม